อัปเดตแล้วอัปเดตแล้ว ตอนที่แล้วบนถนน เฟยเสวียพูดอย่างไม่พอใจ ฉูหยวน พวกเราไปกับท่านด้วยเถอะ พวกกระจอกพวกนี้ปล่อยให้ข้ากับชานเตาจัดการก็ได้ ไม่เห็นต้องถึงมือท่านเลย ท่านให้เกียรติพวกมันเกินไปแล้ว ข้ากับชานเตาคันไม้คันมือมานานแล้ว ท่านมอบให้พวกเราเถอะนะดีไหม ข้ารับรอง ว่าเดี๋ยวจะควักหัวใจของเจ้าสำนักประตูนรกทั้งสอง มาให้ท่านดู ชูหยวนถอนหายใจเอาเถอะ งั้นก็รอแล้วเข้าไปพร้อมกัน ข้าเจอทางเข้าแล้ว ไม่กี่นาทีต่อมา เสียงเฮลิคอปเตอร์ก็ดังมา เย่ฉางเฟิงนำฟางหยงและคนอื่นๆ กระโดดลงมาจากเครื่องบิน ลงมายืนอยู่ตรงหน้าชูหยวน เย่ฉางเฟิงเดินเข้ามาถามเป็นอย่างไรบ้าง ชูหยวนพบอะไรหรือไม่ ชูหยวนพยักหน้าที่นี่มีปัญหาจริงๆ อย่างน้อยเมื่อพันกว่าปีก่อน มีคนสร้างค่ายกลขนาดใหญ่ไว้ที่นี่ จุดประสงค์คือรวบรวมพลังหยินของที่นี่ โดยคิดว่าจะสามารถชุบชีวิตคนตายได้เย่ฉางเฟิงขมวดคิ้ว พูดแบบนี้ที่นี่ก็เป็นสุสานโบราณจริงๆสินะ ชูหยวนพูดเรียบๆก็คงงั้น เย่ฉางเฟิงถอนหายใจ หาที่นี่เจอได้ แถมยังเชิญยอดฝีมือมาสร้างค่ายกลได้อีก ดูท่าว่าคนที่ถูกฝังอยู่ที่นี่คงมีฐานะไม่ธรรมดา และคนของประตูนรกละอยู่ที่นี่หรือเปล่า ชูหยวนพยักหน้าพวกท่านตามข้ามา พูดจบชูหยวนก็พาคนทั้งหมดมาที่ริมหน้าผา ชี้ไปที่ครึ่งทางลงของหน้าผาสูงชันแล้วพูดว่า ทางเข้าสุสานโบราณอยู่ข้างล่างนั่น ถ้าข้าเดาไม่ผิด คนข้างในน่าจะเป็นคนของประตูนรก หมิงเยเว่ทนความสงสัยไม่ไหว ท่านรู้ได้อย่างไรว่าทางเข้าอยู่ข้างล่าง และท่านรู้ได้อย่างไรว่าข้างในมีคน ฟางหยงตวาดหมิงเยเว่ ห้ามเสียมารยาทกับคุณชายชู พวกเราต้องเชื่อคุณชายชู หมิงเยเว่ไม่พอใจ แต่หัวหน้าคะ ข้าว่าที่นี่นอกจากจะเย็นกว่าที่อื่นหน่อย ก็ไม่มีอะไรต่างกันเลยนี่คะ หรือว่าข้ามีข้อสงสัยจะถามไม่ได้หรือคะ ท่านก็รู้ว่าข้าเก็บเรื่องไว้ในใจไม่ได้ เฟยเสวียยิ้มแล้วพูดว่าอย่างไรก็ตามข้าเชื่อฉูหยวน เขาบอกว่าข้างล่างมีคน ก็ต้องมีคนแน่นอน เจ้าจะสงสัยข้าก็ได้ แต่ห้ามสงสัยชูหยวนเด็ดขาด ชูหยวนไม่สนใจหมิงเยเว่ พูดกับเย่ฉางเฟิงโดยตรงพวกเราลงไปก่อน พูดจบเขาก็กระโดดลงเหวลึกหมื่นจ้างโดยไม่ลังเล แม้เย่ฉางเฟิงจะเป็นยอดฝีมือระดับเทียนจุน แต่เมื่อเห็นเหวลึกนี้ก็อดขนลุกไม่ได้ แต่เขาก็กระโดดตามลงไปติดๆ ฟางหยงและสมาชิกหน่วยปฏิบัติการ มองหน้าผาที่ลึกจนมองไม่เห็นก้น ก็กลืนน้ำลายอย่างประหม่า หัวหน้าครับต้องกระโดดจริงๆเหรอครับ ไร้สาระ จะให้ท่านผู้เฒ่าเย่กับคุณชายฉูเป็นทัพหน้าหรือไง ฟางหยงพูดจบก็กระโดดลงไป เฟยเสวียกับชานเตากระโดดตามไปโดยไม่ลังเล หมิงเยเว่สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วก็กระโดดลงไป ฉูหยวนลงถึงปากถ้ำเป็นคนแรก ภายในถ้ำมีลมเย็นพัดโชย หากคนธรรมดาโดนลมนี้คงจะแข็งตายทันที เย่ฉางเฟิงใช้พลังปราณทรงตัวลงอย่างมั่นคง ฟางหยงและคนอื่นๆก็ทยอยลงมา หมิงเยเว่ตื่นเต้นจนลืมใช้พลังปราณลดแรงกระแทก โชคดีที่เฟยเสวียยื่นมือไปรับนางไว้ทัน ทำอะไรนะไม่รักชีวิตแล้วหรือไง ฟางหยงโกรธมาก ขอโทษค่ะหัวหน้า ข้าตื่นเต้นเกินไป หมิงเยเว่พูดอย่างน้อยใจ กลับไปเขียนรายงานสำนึกผิดซะ ฟางหยงพูดอย่างเข้มงวด หมิงเยเว่ดึงมือเฟยเสวียขอบคุณนะ พี่เฟยเสวีย ข้าติดหนี้ชีวิตท่าน ฮ่าฮ่าฮ่าจะขนาดนั้นเลยเหรอ อย่างมากก็แค่ขาหักเท่านั้นเอง เฟยเสวียพูดพลางหัวเราะ ทุกคนเดินหน้าต่อไป ภายในถ้ำไอเย็นยิ่งทวีความรุนแรงคนของหน่วยปฏิบัติการต้องใช้พลังปราณคุ้มกายมีเพียงชูหยวนและเย่ฉางเฟิงที่ยังคงสีหน้าปกติข้างหน้ามีคนชูหยวนพูดขึ้นทันทีปรากฏร่างหลายร่างขึ้นจริงๆหนึ่งในนั้นคือชายชราซึ่งเป็นคนที่เคยเห็นบนถนนในเซียงเฉิงเมื่อวานนี้คนของประตูนรกเห็นชูหยวนและคนอื่นๆก็ตกใจมากพวกเจ้าเป็นใครหาที่นี่เจอได้อย่างไรท่านธรรมปาลพวกเขาเป็นคนของทางการหัวเซี่ยเมื่อวานเกือบจะทำลายแผนการของเจ้าสำนักชายชราพูดคนของทางการหัวเซี่ยหรือฆ่าให้หมดอย่าให้เหลือธรรมปาลประตูนรกสั่งยอดฝีมือระดับเซียนเทียนห้าคนพุ่งเข้ามาเฟยเสวียชักกระบี่อ่อนออกมารับมือชานเตาตามติดไปข้างหลังลงมือไม่ต้องปราณีเย่ฉางเฟิงก็สั่งเช่นกันเฟยเสวียสังหารชายชราจากประตูนรกคนหนึ่งเป็นคนแรกบีบหัวใจของเขาจนแหลกหมิงเยว่องอย่างตกตะลึงเพียงไม่กี่นาทียอดฝีมือระดับเซียนเทียนทั้งห้าของประตูนรกก็ถูกสังหารทั้งหมดธรรมปาลประตูนรกเห็นดังนั้นก็วิ่งหนีสุดชีวิตพี่เฟยเสวียทำไมท่านชอบขยี้หัวใจจังเลยคะหมิงเยเว่ถามอย่างสงสัยมันดีออกไม่งั้นจะเรียกแม่มดเฟยเสวียได้ยังไงล่ะสอนข้าบ้างได้ไหมคะหมิงเยเว่ถามอย่างตื่นเต้นดูการแสดงออกของเจ้าก่อนเฟยเสวียพูดอย่างมีลับลมคมในทุกคนเดินลึกเข้าไปไอเย็นยิ่งทวีความรุนแรงธรรมปาลประตูนรกคุกเข่าอยู่หน้าโลงศพสองใบร้องให้ฟูมฟายท่านเจ้าสำนักคนของทางการหัวเซี่ยมาแล้วพวกเราเสียออดฝีมือระดับเซียนเทียนไปหลายคนโลงศพเริ่มสั่นสะเทือนคลื่นพลังกระแทกธรรมปาลกระเด็นไอ้ไร้ประโยชน์ให้พวกมันได้ลิ้มรสความไร้กาจของวิชาหยินหยางมหาเวสะเสียงเย็นชาดังมาจากในโลงศพชูหยวนและคนอื่นๆมาถึงห้องโถงหลักของสุสานโบราณเห็นโลงศพทองแดงที่ถูกแขวนด้วยโซ่เหล็กอยู่ตรงกลางรอบๆสลักรูปปั้นเท้าจตุโลกบาลทั้งสิบแห่งยมโลกราวกับอยู่ในนรกฟางหยงเตือนทุกคนให้ระวังเจ้าสำนักทั้งสองของประตูนรกอยู่ในโลงศพชูหยวนถอยไปข้างหนึ่งเตรียมดูละครเขาส่งสัมผัสเทวะออกไปสำรวจพบว่าคนทั้งสองในโลงศพมีพลังระดับเทียนจุนระดับกลางๆเขาตั้งใจจะให้เฟยเสวียฉานเตาและเย่ฉางเฟิงฝึกฝีมือถึงตาจนค่อยลงมือธรรมปาลประตูนรกเห็นชูหยวนอยู่คนเดียวคิดว่าเขาเป็นคุณชายผู้อ่อนแอตั้งใจจะจับเขาเป็นตัวประกันเพื่อเอาชีวิตรอดธรรมปาลประตูนรกสวมชุดคลุมสีดำขาดรุ่งริ่งบนใบหน้ามีลายสักประหลาดในมือถือไม้เท้าค่อยๆย่องเข้ามาใกล้ชูหยวนโดยอาศัยกำแพงบังชูหยวนรู้ทันแผนการของธรรมปาลประตูนรกนานแล้วมุมปากยกยิ้มเล็กน้อยแอบหัวเราะในใจในเมื่อเจ้าอยากจับข้าเป็นตัวประกันข้าก็จะให้เจ้าสมหวังพอดีข้าต้องการคนนำทางพาพวกเราไปฐานที่มั่นของประตูนรกไอ้หนูอย่าขยับชีวิตน้อยๆของเจ้าอยู่ในมือข้าแล้วธรรมปาลประตูนรกยกไม้เท้าขึ้นขู่ชูหยวนแกล้งทำเป็นกลัวแล้วพูดอย่างให้ความร่วมมือได้ได้ตราบใดที่เจ้าไม่ฆ่าข้าเจ้าให้ข้าอยู่นิ่งๆข้าก็จะอยู่นิ่งๆธรรมปาลประตูนรกหัวเราะอย่างได้ใจเจ้าหนูนี่รู้จักสถานการณ์ดีนี่รอให้เจ้าสำนักของพวกเราฆ่าคนพวกนั้นเสร็จเจ้าคุกเข่าอ้อนวอนข้าอาจจะพิจารณาให้เจ้าเข้าร่วมประตูนรกก็ได้ได้สิรอให้เจ้าสำนักของพวกท่านชนะก่อนค่อยว่ากันชูหยวนตอบอย่างเฉยเมยธรรมปาลประตูนรกรู้สึกว่าชูหยวนสงบลงอย่างกระทันหันในใจก็รู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยแต่ก็บอกไม่ถูกว่ามีอะไรผิดปกติอีกด้านหนึ่งคนของหน่วยปฏิบัติการล้อมโลงศพสีดำทั้งสองไว้แต่การต่อสู้เมื่อวานทำให้พวกเขายังใจคอไม่ดีพวกซ่อนหัวซ่อนหาง มีปัญญาจริงก็ออกมาสิฟางหยงตะโกนคิกคิกพวกเจ้ากล้าฆ่าคนของประตูนรกข้าหรือข้าจะให้พวกเจ้าทั้งหมดถูกฝังอยู่ที่นี่เสียงเย็นชาดังมาจากในโลงศพเฟยเสวียทนไม่ไหวพุ่งทะยานขึ้นไปในอากาศใช้กระบวนท่ากระบี่ห้าธาตุเงากระบี่ห้าสายล้อมโลงศพไว้แน่นไอเย็นจากกระบี่เย็นเยือกเสียงดังติ๊งติ๊งแต่โลงศพยังคงไม่บุบสลายคิกคิกเด็กสาวพลังฝีมือไม่เลวเสียงดังมาจากในโลงศพอีกครั้งจากนั้นคลื่นพลังที่ปะปนด้วยไอเย็นก็พวยพุ่งพุ่งออกมาเงากระบี่ทั้งสี่ของเฟยเสวียถูกกระแทกจนสลายไปในทันทีข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะไม่ออกมาเฟยเสวียโกรธมากพุ่งเข้าหาโลงศพอีกครั้งใช้กระบวนท่ากระบี่มังกรท่องพลังกระบี่ดุจมังกรพุ่งตรงเข้าใส่โลงศพโลงศพหมุนอย่างรวดเร็วพลังทั้งสองปะทะกันเศษโลงศพกระจายเกลื่อนเห็นคนข้างในสวมชุดขาวรำไรอีกด้านหนึ่งฉานเตาใช้เพลงดาบมังกรท่องเงาดาบนับไม่ถ้วนฟันเข้าใส่โลงศพโลงศพพลันลอยขึ้นพุ่งเข้าชนฉานเตาอย่างรวดเร็วฉานเตาตะโกนลั่นระดมพลังปราณทั่วร่างฟันออกเป็นเงาดาบยาวหลายสิบเมตรยังได้ยินเสียงมังกรคำรามแผ่วๆปังเสียงดังสนั่นโลงศพถูกฟันเป็นสองท่อนบังอาจทำลายโลงศพหยินหยางที่ข้าเลี้ยงดูมากว่าหนึ่งร้อย ปีข้าจะดูดพลังหยางของเจ้าให้หมดแล้วหลอมเจ้าให้เป็นศพแห้งร่างหนึ่งปรากฏขึ้นในความมืดสวมชุดดำทั้งตัวหมวกดำหน้าดำคือหนึ่งในเจ้าสำนักประตูนรกเฮยอูฉางผีหมิงเยเว่ร้องอุทานผีบ้าอะไรของเจ้านี่คือเฮยอูฉางฟางหยงดาไม่ใช่คนไม่ใช่ผีไม่แปลกใจเลยว่าทำไมต้องซ่อนตัวอยู่ในโลงศพเฟยเสวียเยาะเย้ย อะยายายาพวกเจ้าข่มเหงข้าเกินไปแล้วเฮยอูฉางโกรธจัดไปอูฉางออกมาวันนี้จะให้พวกมันตายทั้งหมดด้วยวิชาหยินหยางมหาเวทของเราสองคนเฮยอูฉางตะโกนปังลงศพอีกใบระเบิดออกไปอูฉางในชุดขาวปรากฏตัวนี่น่ากลัวกว่าเฮยอูฉางอีกหมิงเยเว่ร้องอุทานอีกครั้งคิกคิกเด็กสาวเจ้ากำลังว่าข้าน่ากลัวหรือไปอูฉางกลายเป็นเงาสีขาวพุ่งเข้าหาหมิงเยเว่ฟางหยงรีบเข้ามาขวางหน้าหมิงเยเว่ทันทีใช้ดาบต้านทานแต่ถูกเงาสีขาวซัดกระเด็นไปกว่าสิบเมตรกระอักเลือดเงาสีขาวไม่หยุดเปลี่ยนทิศทางพุ่งเข้าหาเฟยเสวียหมายจะแก้แค้นพี่เฟยเสวีย ระวังหมิงเยเว่ตะโกนอย่างร้อนรนเฟยเสวียหลบการโจมตีได้อย่างรวดเร็วแต่ร่างของไปอูช้างว่องไวดุจภูตผียากที่จะจับทางได้เฟยเสวียรู้ว่าถ้าเป็นเช่นนี้ต่อไปตนเองคงจะต้านทานได้ไม่นานอีกด้านหนึ่งเฮยอูช้างหยิบอาวุธคล้ายตะขอออกมาโจมตีฉานเตาอย่างรวดเร็วพลังปราณของฉานเตาใกล้จะหมดสิ้นไม่มีแรงต้านทานเลยเย่ฉางเฟิงเห็นถ้าไม่ดีชักดาบยาวพุ่งเข้าหาเฮยอูฉางฉานเตาถอยไปพักฟื้นต่อไปให้ผู้เฒ่าผู้นี้ได้ขยับแข้งขยับขาบ้างเย่ฉางเฟิงตะโกนลั่นยืนขวางหน้าฉานเตาครับท่านผู้เฒ่าเย่ท่านระวังด้วยไอ้ผีดำนี่เก่งไม่เบาฉานเตาพูดพลางหอบอายอายข้าชื่อเฮยอูฉางเจ้ากล้าเรียกชื่อข้ามัวมัว อีกข้าจะบดกระดูกเจ้าให้เป็นผงธุลีแน่เฮยอูฉางโกรธจนลูกตาแทบถลนไอ้ผีดำไอ้หมาดำไอ้ปลาไหลดำข้าจะเรียกแล้วจะทำไมเย่ฉางเฟิงจงใจยั่วยุเจ้าทำให้ข้าโมโหเฮยอูฉางโกรธจนทนไม่ไหวเหวี่ยงอาวุธคล้ายตะขอพุ่งเข้าหาเย่ฉางเฟิงเย่ฉางเฟิงไม่กล้าประมาทเขารู้ว่าเฮยอูฉางเป็นยอดฝีมือระดับเทียนจุนแล้วพลังฝีมือไม่อาจดูแคลนอีกด้านหนึ่งเฟยเสวียถูกไปอูฉางซัดจนบาดเจ็บร่วงลงกระแทกพื้นอย่างแรงเฮ้ยไอหมาขาวนี่ก็เก่งไม่เบาพวกเรารวมพลังกันฆ่ามันเถอะข้ายอมรับว่าข้าสู้มันคนเดียวไม่ได้เฟยเสวียพูดอย่างยากลำบากดีสมาชิกหน่วยปฏิบัติการทั้งหมดฟังคำสั่งฆ่าไอหมาขาวนี่ซะฟางหยงสั่งทันทีไปอูช้างหัวเราะเย็นชาร่างกายเคลื่อนไหวดุจภูตผีเฟยเสวียฉานเตาและคนอื่นๆจับร่องรอยของเขาไม่ได้เลยเป็นอย่างไรบ้างไอ้หนูเห็นความน่าเกรงขามของเจ้าสำนักทั้งสองของพวกเราหรือยังคนของเจ้าล้มไปครึ่งค่อนแล้วเหลือชายชราคนหนึ่งจะทนได้อีกนานแค่ไหนธรรมปานประตูนรกพูดกับชูหยวนอย่างได้ใจชูหยวนเพียงแค่ยิ้มไม่ได้ตอบอะไรเย่ฉางเฟิงกับเฮยอูฉางต่อสู้อย่างดุเดือดเฮยอูฉางยิ่งสู้ยิ่งตกใจเขาไม่คิดว่าเพลงกระบี่ของเย่ฉางเฟิงจะเฉียบคมถึงเพียงนี้ถึงกับสามารถกดดันเขาได้ไปอูฉางรีบมาช่วยข้าฆ่าไอ้แก่นี่ก่อนคนอื่นๆก็แค่พวกมดปลวกเฮยอูฉางตะโกนลั่นไปอูฉางถอนตัวจากการต่อสู้ทันทีกลายเป็นเงาสีขาวรวมร่างกับเฮยอูฉางเป็นหนึ่งเดียวไอ้แก่ให้เจ้าได้ลิ้มรสความร้ายกาจของวิชาหยินหยางมหาเวทของเราเสียงของเฮยอูฉางและไปอูฉางซ้อนทับกันพลังอำนาจเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเย่ฉางเฟิงรู้สึกถึงแรงกดดันเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณทันทีการโจมตีของเฮยอูฉางและไปอูฉางถาโถมเข้ามาดุจสายฝนเขาค่อยๆตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบปังปังปังเสียงดังสนั่นหลายครั้งเย่ฉางเฟิงถูกซัดจนถอยเฟยเสวียฉานเตาและคนอื่นๆก็ล้มลงกับพื้นเช่นกันไม่มีแรงต่อสู้อีกต่อไปไอ้แก่เจ้าอยากตายแบบไหนเฮยอูฉางยิ้มเยาะแล้วเดินเข้ามาหาเย่ฉางเฟิงฮ่าฮ่าฮ่าไอ้หมาดำอยากฆ่าข้างั้นหรือเจ้าต้องถามหลานเขยสุดที่รักของข้าก่อนว่าเห็นด้วยหรือไม่เย่ฉางเฟิงหัวเราะลั่นหลานเขยสุดที่รักหรือ ดีเจ้าเรียกมันมาสิข้าจะดูดพลังหยางของมันให้หมดต่อหน้าเจ้าเฮยอูฉางพูดอย่างโอหังไม่ต้องเรียกข้าอยู่นี่ตลอดเสียงของชูหยวนดังมาจากด้านหลังน้ำเสียงสงบแต่แฝงไว้ด้วยอำนาจที่ไม่ให้สงสัยเฮยอูฉางและไปอูฉางหันไปมองชูหยวนเฮยอูฉางพูดอย่างดูถูกไอ้หน้าขาวพลังหยางในตัวเจ้าคงจะบริสุทธิ์มากสินะฮ่าฮ่าฮ่าข้าชอบคุณชายชูข้าไอ้หมาดำขาวนี่ซะเฟยเสวียและคนอื่นๆตะโกนอย่างตื่นเต้นไอ้สารเลวพวกแกหุบปากเฮยอูฉางคำรามธรรมปานประตูนรกก็พูดแทรกขึ้นไอ้หนูเจ้าพูดกับเจ้าสำนักของพวกเราอย่างไรคุกเข่าขอขมาเดี๋ยวนี้ข้าจะให้เจ้าสำนักไว้ชีวิตเจ้ามุมปากของชูหยวนยกขึ้นเล็กน้อยพลังมหาศาลระเบิดออกจากร่างเขาทันทีธรรมปานประตูนรกถูกซัดกระเด็นทันทีกระอักเลือดเศษอวัยวะภายในถึงกับกระอักออกมาเฮยอูฉางและไปอูฉางก็ถูกพลังนี้กดดันอุทานออกมาที่แท้เจ้าคือยอดฝีมือที่สุดในกลุ่มนี้ ดีงั้นพวกเราจะฆ่าเจ้าก่อนเฮยอูฉางและไปอูฉางรวมร่างกันอีกครั้งใช้กระบวนท่าหญิงหยางมหาเวทพุ่งเข้าหาชูหยวนชูหยวนค่อยๆยกมือขวาขึ้นกระบี่เซียวส่องแสงสีทองเจิดจ้าปรากฏขึ้นในมือเขาทันทีเขาตวัดเบาๆลำแสงกระบี่สายหนึ่งพุ่งผ่านอกของเฮยอูฉางและไปอูฉางดุจสายฟ้าเฮยอูฉางและไปอูฉางร้องเสียงโหยหวนจากนั้นก็กลายเป็นเถ้าถ่านสลายไปในอากาศกระบวนการทั้งหมดใช้เวลาเพียงชั่วอึดใจทุกคนตกตะลึงนี่จบแล้วเหรอหมิงเยเว่เบิกตากว้างไม่อยากเชื่อสิ่งที่ตนเองเห็นคุณชายชูคือเทพเจ้าโดยแท้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเขาคือไอดอลของข้าหมิงเยเว่ตะโกนอย่างตื่นเต้นไม่ใช่แค่เจ้าหรอกพวกเราก็ชื่นชมเขาไม่ต่างกันฟางหยงถอนหายใจเย่ฉางเฟิงหัวเราะลั่นหลานเขยสุดที่รักเจ้าทำให้ผู้เฒ่าผู้นี้ทึ่งจริงๆผู้เฒ่าผู้นี้เพิ่งจะคิดอยู่เลยว่าเจ้าจะต้องใช้กี่กระบวนถ้าถึงจะฆ่ามันได้ไม่คิดว่าแค่ตวัดมือเดียวก็จบเรื่องท่านผู้เฒ่าเย่อย่าไปสนเลยว่ากี่กระบวนท่ารีบไปดูเร็วว่าเจ้าสำนักประตูนรกทิ้งสมบัติอะไรไว้บ้างหรือเปล่าถึงจะถูกข้าไปหาสมบัติก่อนนะเฟยเสวียพูดอย่างตื่นเต้นเฟยเสวียหาอยู่ครู่หนึ่งก็กลับมาอย่างหัวเสีย เขาพวกมันไม่ทิ้งอะไรไว้เลยจริงๆเป็นผีจนๆสองตัวจริงๆหมิงเยเว่เตือนที่เฟยเสวียคะถ้าจะหาสมบัติต้องไปที่ฐานบัญชาการใหญ่ของประตูนรกสิคะที่นี่ไม่ใช่รังของพวกมันสักหน่อยจริงด้วยเฟยเสวียตบหน้าผากตัวเองสายตาจับจ้องไปที่ธรรมปานประตูนรกที่นอนตัวสั่นอยู่บนพื้นไอ้ทึ่มไปจับคนนั้นมาสิครับ ที่รักชานเตาตอบอย่างซื่อๆเจ้าเรียกข้าว่าอะไรนะใบหน้าของเฟยเสวียแดงก่ำทันทีไม่ใช่ว่าตกลงกันแล้วเหรอว่าเวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่นห้ามเรียกแบบนี้ขอโทษข้าลืมชานเตาเกาหัวพอได้ยินเจ้าเรียกข้าว่าไอ้ทึมข้าก็นึกว่าอยู่ที่บ้านเสียอีก อะที่รักไอ้ทึมหมิงเยเว่กระโดดโลดเต้นอย่างตื่นเต้นที่เฟยเสวียพวกท่านโรแมนติกจังเลยค่ะไอ้น่าอายจะตายอยู่แล้วอย่าพูดนะเจ้ายังอยากเรียนวิชาทะลวงใจมังกรของข้าอยู่หรือเปล่าเฟยเสวียถลึงตาใส่หมิงเยเว่เรียนค่ะ เรียนแน่นอนค่ะหมิงเยเว่รีบหุบปากทันทีแต่ก็ยังอดแอบยิ้มไม่ได้ตอนนั้นฉานเตาก็จับธรรมปานประตูนรกมาแล้วเฟยเสวียเดินเข้าไปเตะทันทีระบายความโกรธทั้งหมดใส่เขารีบบอกมาจะบอกหรือไม่บอกจะบอกหรือไม่บอกคุณหนูอย่าตีแล้วท่านอยากให้ข้าพูดอะไรท่านถามก่อนสิธรรมปานประตูนร้องโหยหวนข้ายังไม่ได้ถามเหรอเฟยเสวียหันไปมองทุกคนอย่างอึดอัดหมิงเยเว่พยักหน้า อืมยังไม่ได้ถามอะไรเลยลงมือตีเลยรีบบอกมา ฐานที่มั่นใหญ่ของประตูนรกพวกเจ้าอยู่ที่ไหนพาพวกเราไปไม่อย่างนั้นข้าจะควักหัวใจเจ้าออกมาให้หมูกินเฟยเสวียพูดอย่างดุร้ายข้าพูดข้าพูดเจ้าสำนักตายหมดแล้วข้าก็ไม่ต้องรับใช้ประตูนรกอีกต่อไปแล้วธรรมปานประตูนรกรีบอ้อนวอนขอชีวิตจริงๆแล้วข้าถูกบังคับให้เข้าร่วมประตูนรกข้าเป็นคนดีอยู่ในค่ายศัตรูเสมอปกติยังทำความดีช่วยเหลือสัตว์จรจัดด้วยซ้ำพอแล้วอย่าพูดไร้สาระเฟยเสวียพูดขัดจังหวะอย่างไม่อดทนชูหยวนเอ่ยปากอย่างเป็นทางการเฟยเสวียเจ้าพากลุ่มปฏิบัติการคุมตัวเขาไปที่ฐานใหญ่ของประตูนรกทำลายพลังยุทธของเขาแล้วมอบให้กลุ่มปฏิบัติการจัดการได้เลย ฉูหยวนถ้ามีสมบัติอย่าลืมข้านะเฟยเสวียตอบพลางยิ้มกริ่มเย่ฉางเฟิงก็สั่งฟางหยงฟางหยงเจ้าพาคนไปที่ประตูนรกกวาดล้างพวกมันให้สิ้นซากคืนความสงบสุขให้เหมียวเจียงตรวจสอบความผิดของทุกคนอย่างเข้มงวดผู้ที่ต่อต้านให้ทำลายพลังยุทธแล้วส่งให้กรมตำรวจจัดการครับท่านผู้เฒ่าเย่ฟางหยงรับคำสั่งขณะที่กลุ่มปฏิบัติการกำลังจะจากไปฉูหยวนก็เรียกธรรมปานประตูนรกไว้ทันทีเจ้ารู้หรือไม่ว่าใครถูกฝังอยู่ที่นี่และประตูนรกของพวกเจ้ารู้เรื่องที่นี่ได้อย่างไรท่านผู้กล้าใครถูกฝังอยู่ที่นี่พวกเราไม่รู้จริงๆเจ้าสำนักบอกว่าเป็นความลับที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นในประตูนรกเฉพาะเจ้าสำนักที่ทะลวงถึงระดับเทียนจุนเท่านั้นถึงจะเปิดที่นี่ได้เพื่อดูดซับพลังหยินธรรมปานประตูนรกตอบอย่างตัวสั่นอืมไปได้แล้วฉูหยวนโบกมือหลังจากทุกคนจากไปในสุสานโบราณก็เหลือเพียงฉูหยวนและเย่ฉางเฟิงหลานเขยสุดที่รักเมื่อครู่เจ้าถามคำถามเหล่านั้นใช่เพราะรู้สึกว่าที่นี่ยังมีปัญหาอะไรอีกหรือเปล่าเย่ฉางเฟิงถามพลางยิ้มท่านผู้เฒ่าเย่ท่านเรียกข้าว่าฉูหยวนเถอะครับท่านเรียกแบบนี้ข้ายังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ฉูหยวนพูดพลางยิ้มฮ่าฮ่าฮ่า ดีอย่างไรเสียก็เป็นเรื่องไม่ช้าก็เร็วเมื่อไหร่เจ้าจะเปลี่ยนมาเรียกข้าว่าตาข้าก็จะดีใจแล้วจริงๆแล้วตอนนี้ข้าก็เรียกท่านว่าตาได้นะครับแต่เรียกท่านผู้เฒ่าเย่จนชินแล้วคงต้องให้เวลาข้าปรับตัวหน่อยใช่แล้วท่านผู้เฒ่าเย่ข้ายังต้องหาของอย่างหนึ่งที่นี่เดี๋ยวออกไปแล้วข้าจะทำลายค่ายกลพันปีที่นี่ทิ้งต่อไปภูเขานี้ก็จะเหมือนที่อื่นๆดีเจ้าจะหาอะไรที่นี่นอกจากโลงศพทองแดงนี้แล้วดูเหมือนจะไม่มีอะไรอื่นแล้วนะของที่ข้าจะหาเรียกว่าโบฮิมาโลหิตน่าจะอยู่ในโลงศพทองแดงนี้ชูหยวนพูดพลางเดินไปทางโลงศพทองแดงเดินไปได้ครึ่งทางชูหยวนก็หยุดเดินทันทีมุมปากยกยิ้มเล็กน้อยน่าสนใจยังรู้จักซ่อนตัวเองอีกสมแล้วที่เป็นโอสถทิพย์ที่หลายร้อยปีถึงจะออกดอกครั้งหนึ่งเดิมทีชูหยวนคิดว่าโบฮิมาโลหิตอยู่ในโลงศพทองแดงจนกระทั่งเดินเข้ามาใกล้ถึงได้รู้ว่ามันซ่อนตัวอยู่ข้างนอกมาตลอดกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมโดยรอบเกือบจะหลอกเขาได้แล้วชูหยวนเดินไปที่มุมหนึ่งโบกมือขวาเบาๆแสงสีแดงสายหนึ่งลอยเข้ามาในมือเขาแล้วหายไปเจอแล้วหรือเย่ฉางเฟิงเดินเข้ามาถามเจอแล้วชูหยวนยกมือขวาขึ้นดอกบัวสีเลือดส่องแสงสีแดงลอยอยู่บนฝ่ามือเขาดอกบัวสวยงามมากเป็นของดีจริงๆเย่ฉางเฟิงเอ่ยชมรอให้ข้ารวบรวมโอสถทิพย์ปรุงยาสำเร็จมันถึงจะแสดงคุณค่าที่แท้จริงออกมาชูหยวนพูดพลางยิ้มไปกันเถอะท่านผู้เฒ่าเย่รอข้าปรุงยาสำเร็จจะแบ่งให้พวกท่านทานบ้างถึงตอนนั้นพลังของท่านก็จะก้าวหน้าไปอีกขั้น ไม่ต้องไม่ต้องชูหยวนผู้เฒ่าผู้นี้แก่แล้วของดีๆแบบนี้อย่าเสียเปล่ากับข้าเลยเจ้ากับรั่วเวยซิงเหยียนใช้เถอะอย่างนั้นได้อย่างไรพวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันข้าก็หวังว่าท่านจะอยู่กับพวกเรานานขึ้นอีกหน่อยชูหยวนพูดอย่างจริงจังฮ่าฮ่าฮ่าดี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 ใช่ใช่พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันเย่ฉางเฟิงยิ้มจนหุบปากไม่ลงท่านผู้เฒ่าเย่พวกเราไปกันเถอะชูหยวนโบกมือพาเย่ฉางเฟิงหายตัวไปจากสุสานโบราณทันทีพริบตาเดียวก็ถึงยอดเขาซีเฟิงเย่ฉางเฟิงยังไม่ทันตั้งตัวชูหยวนก็พูดขึ้นว่ารอข้าแป๊บหนึ่งข้าจะทำลายค่ายกลรวบรวมพลังหยินที่ชั่วร้ายนี้จะไม่มีอันตรายใช่ไหมเย่ฉางเฟิงค่อนข้างกังวลวางใจเถอะไม่มีชูหยวนพูดจบร่างก็ไหววูบปรากฏตัวขึ้นเหนือท้องฟ้าเขาซีเฟิงทันที แสงกระบี่สว่างวาบลำแสงกระบี่หลายสายกวาดผ่านจุดศูนย์กลางของค่ายกลถูกทำลายเป็นผุยผงในทันทีเมื่อค่ายกลถูกทำลายเย่ฉางเฟิงก็รู้สึกได้ทันทีว่าไอเย็นเยือกนั้นหายไปแล้วฉู่หยวนลงมายืนบนพื้นยิ้มแล้วพูดว่า เรียบร้อยคนธรรมดาก็เข้าภูเขาได้แล้วพวกเรากลับกันเถอะ ดีข้าจะเรียกเฮลิคอปเตอร์มารับพวกเราเย่ฉางเฟิงรีบพูดไม่ต้องบินกลับไปเลยฉู่หยวนใช้ความคิดเพียงครู่เดียวทั้งสองคนก็ปรากฏตัวในห้องทำงานที่สถานีตำรวจเซียงเฉิงทันทีเจ้าหน้าที่ในห้องทำงานตกใจมากเย่ฉางเฟิงพูดอย่างตื่นเต้น ฉู่หยวนวิธีการของเจ้านี่ทำให้ข้าตาเปิดกว้างจริงๆหลายร้อยปีที่ผ่านมาข้าเหมือนมีชีวิตอยู่เปล่าๆท่านผู้เฒ่าเย่อย่าพูดอย่างนั้นเลยครับถ้ามีโอกาสข้ากับรั่วเวยจะค่อยๆเล่าให้ท่านฟัง ฉู่หยวนพูดพลางยิ้มที่นี่ไม่มีอะไรแล้วพอเฟยเสวียกับฉานเตากลับมาแล้วก็รบกวนท่านพาพวกเขากลับมาด้วยข้าไปก่อนนะฉู่หยวนพูดจบร่างก็หายไปทันทีฉู่หยวนเจ้ากับรั่วเวยต้องอยู่ด้วยกันดีๆนะพวกเจ้าทั้งสองคือความภาคภูมิใจของข้าเย่ฉางเฟิงตะโกนไล่หลังตอนนั้นหมาอวิเฉินผิงและคนอื่นๆก็รีบวิ่งมาเห็นเย่ฉางเฟิงยืนอยู่อย่างเคารพข้างๆท่านผู้เฒ่าเย่ท่านเหนื่อยแล้วโรงแรมเตรียมไว้ให้ท่านแล้วต้องการพักผ่อนไหมครับหมาวิถามอย่างระมัดระวังไม่ต้องแล้วเย่ฉางเฟิงโบกมือพวกเจ้าตอนนี้สิ่งที่ต้องทำคือปลอบขวัญประชาชนฟื้นฟูความเจริญรุ่งเรืองของเซียงเฉิงโดยเร็วที่สุดประตูนรกไม่มีอีกต่อไปแล้วส่งคนไปติดต่อหน่วยปฏิบัติการระดมกำลังคนไปช่วยครับครับกระผมจะรีบจัดการทันทีหมาอวิพยักหน้าซ้ำๆไม่มีอะไรแล้วพวกเจ้าออกไปเถอะอย่าให้ใครมารบกวนข้ารอหน่วยปฏิบัติการกลับมาพวกเราก็จะไปเย่ฉางเฟิงโบกมือในถ้ำแห่งหนึ่งแสงสีทองสว่างวาบชูหยวนปรากฏตัวต่อหน้าเย่รั่วเวยเย่รั่วเวยสวมชุดขาวราวหิมะใบหน้าแดงระเรื่ออาการบาดเจ็บหายดีแล้วถึงกับทะลวงถึงขั้นจู้จีกลางแล้วชูหยวนพูดพลางยิ้มหายดีแล้วแถมยังทะลวงด่านได้อีกไม่เลวเย่รั่วเวยลืมตาขึ้นเห็นชูหยวนใบหน้าก็ปรากฏรอยยิ้มยินดี ชูหยวนท่านมาเมื่อไหร่มาถึงเมื่อวานแล้วเห็นเจ้าไม่เป็นไรข้าก็วางใจแล้วชูหยวนพูดพลางยิ้มแล้วกอดนางขอบคุณนะที่ช่วยชีวิตข้าอีกครั้งเย่รั่วเวยพูดเสียงเบาใหญ่โง่ระหว่างเจ้ากับข้ายังต้องพูดคำว่าขอบคุณอีกเหรอชูหยวนหยิกแก้มนางเบาๆชูหยวนท่านรู้ไหมตอนนั้นข้ากลัวมากจริงๆไม่ใช่กลัวตายนะแต่กลัวว่าจะไม่ได้เจอท่านอีกเย่รั่วเวยซบอยู่ในอ้อมกอดของชูหยวนวางใจเถอะมีข้าอยู่ไม่มีใครทำร้ายเจ้าได้ต่อไปห้ามวิ่งไปไหนมาไหนคนเดียวอีกแล้วนะชูหยวนพูดเสียงเบาข้าสัญญาเย่รั่วเวยพูดจบก็เงยหน้าขึ้นทันทีจุบแก้มชูหยวนอย่างรวดเร็วชูหยวนตะลึงไปครู่หนึ่งเย่รั่วเวยหน้าแดงเล็กน้อย รีบเปลี่ยนเรื่องคุย ชูหยวนเมื่อวานข้าอยากจะกลับไปแต่ถูกกำแพงใสๆกั้นไว้นั่นเป็นเขตอาคมที่ข้าตั้งไว้กลัวว่าเจ้าอยู่คนเดียวจะไม่ปลอดภัยชูหยวนพูดพลางยิ้มตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วพวกเรากลับกันเถอะชูหยวนโบกมือขวาเก็บน้ำทิพย์ที่เหลือลงในแหวนมิติจากนั้นก็อุ้มเย่รั่วเวยขึ้นทั้งสองคนก็ปรากฏตัวในบ้านพักที่เมืองเทียนไห่ทันทีชูซินเหยียนเห็นชูหยวนก็รีบวิ่งเข้ามากอดทันทีพี่ชายพี่สะใภ้ในที่สุดพวกท่านก็กลับมาแล้วพวกเราสอบเกาเข่าเสร็จแล้วในที่สุดก็เป็นอิสระแล้วซินเหยียนสอบเป็นอย่างไรบ้างตั้งใจจะเข้ามหาวิทยาลัยไหน ชูหยวนพูดพลางยิ้มแล้วลูบผมนางเบาๆข้ายังยังไม่ได้คิดเลยค่ะเสี่ยวเซี่ยวบอกว่าเขาอยากไปมหาวิทยาลัยเจียนจิงถ้าเขาถูกคัดเลือกพวกเราก็ต้องแยกกันแล้วชูซินเหยียนค่อนข้างเศร้าเสี่ยวเซี่ยวช่วงนี้ไม่มาพักที่บ้านเลยบอกว่าไม่รู้จะเผชิญหน้ากับท่านอย่างไรชูซินเหยียนพูดเสียงเบาซินเหยียนเสี่ยวเซี่ยวยังเด็กต่อไปเขาจะเจอคนที่เขาชอบจริงๆรั่วเวยปลอบโยนใช่แล้วข้าตั้งใจจะพารั่วเวยกลับไปไหว้พ่อแม่ให้พวกเขาได้ดูลูกสะใภ้ในอนาคตจะไปด้วยกันไหมชูหยวนถามไปค่ะไปค่ะข้าคิดถึงพ่อแม่มานานแล้วข้ามีเรื่องอยากจะบอกพวกเขาเยอะแยะเลยชูซินเหยียนพูดอย่างตื่นเต้น ดีงั้นพวกเราขับรถกลับไปถือโอกาสชมทิวทัศน์บ้านเกิดไปด้วยชูหยวนพูดพลางยิ้มได้ยินว่าหมู่บ้านชูตอนนี้กลายเป็นรีสอร์ทแล้วทิวทัศน์ต้องสวยงามมากแน่ๆเยโรเวยก็พยักหน้าพูดดีค่ะพวกเราฟังท่านชูซินเหยียนและเยโรเวยตอบพร้อมกันรถจีวากรสีขาวในที่สุดก็ปัดฝุ่นออกแล่นฉิวอยู่บนถนนเยโรเวยและชูซินเหยียนนั่งฮัมเพลงอยู่ในรถอารมณ์ดีมากหมู่บ้านชูยามบ่ายแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนยังคงคึกคักนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาไม่ขาดสายแหล่งท่องเที่ยวที่ลงทุนหลายร้อยล้านโดยตงฟางแคปิตอลแห่งนี้สร้างขึ้นปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของเมืองเทียนไห่แล้วชาวบ้านในหมู่บ้านชูอาศัยรายได้จากนักท่องเที่ยวและค่าชดเชยจากการเวนคืนที่ดินก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารการกินอีกต่อไปไม่ต้องลำบากเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วทำงานหนักหรือออกไปทำงานต่างถิ่นศาลบรรพชนของหมู่บ้านชูก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ผู้ใหญ่บ้านและผู้นำตระกูลชูชูเทียนปังกำลังนั่งคุยเล่นกันอยู่ในห้องทำงานทั้งสองคนมีรอยยิ้มประดับบนใบหน้าไม่มีความกังวลเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปชูหูลูกชายของชูเทียนปังก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนตัดผมสีเหลืองทิ้งทำงานเป็นไกด์นำเที่ยวในหมู่บ้านอย่างสงบเสงี่ยมชูเทียนปังมองการเปลี่ยนแปลงของลูกชายในใจก็เต็มไปด้วยความปลื้มใจเฮ้อชูเทียนปังถอนหายใจมีคนมาขอให้ข้าช่วยติดต่อชูหยวนอยากจะใช้เส้นสายเข้าทำงานที่ตงฟางแคปิตอลล้วนเป็นลูกหลานในตระกูลทำให้ข้าลำบากใจจริงๆผู้ใหญ่บ้านก็ยิ้มแย้ๆข้าก็เหมือนกันญาติห่างๆที่บ้านก็พากันหอบของขวัญมาหาถึงบ้านอยากให้ข้าช่วยคนหนุ่มสาวสมัยนี้ไม่คิดจะพึ่งพาตัวเองคิดแต่จะใช้เส้นสายทั้งวันในตอนนั้นเองชูหูก็วิ่งเข้ามาอย่างรีบร้อนพูดพลางหอบพ่อครับผู้ใหญ่บ้านครับชูหยวนมาแล้วอะไรนะชูเทียนปังกับผู้ใหญ่บ้านลุกพรวดขึ้นทันทีเจ้าแน่ใจนะแน่นอนครับกล้องวงจรปิดที่ปากทางเข้าหมู่บ้านจับภาพเขาได้ตอนนี้ถึงปากทางเข้าหมู่บ้านแล้วชูหูพูดอย่างประหม่าพ่อครับพ่อจะหลบไปก่อนไหมข้ายังกลัวเขาอยู่เลยหลบอะไรกันถ้าเขาอยากจะหาเรื่องเจ้าเจ้าหลบไปไหนก็ไม่มีประโยชน์ชูเทียนปังถลึงตาใส่เขา ไปพวกเราไปต้อนรับเขาที่ปากทางเข้าหมู่บ้านขณะนั้นที่ปากทางเข้าหมู่บ้านชูชูหยวนมองการเปลี่ยนแปลงตรงหน้าในใจก็รู้สึกตื้นตันอย่างบอกไม่ถูกถนนลูกรังแคบๆที่เคยเป็นหลุมเป็นบ่อบัดนี้กลายเป็นถนนสี่เลนสองทิศทางกว้างขวางชูซินเหยียนยิ้มกว้างแล้วลงจากรถทันทีพูดกับยามว่าพวกเราเป็นคนหมู่บ้านชูไม่ต้องใช้ตั๋วท่านรีบเปิดทางให้พวกเราเถอะเจ้าหน้าที่ยิ้มแล้วพูดว่าคุณหนูครับทุกวันมีคนมากมายบอกว่าเป็นคนหมู่บ้านชูอยากจะลักลอบเข้าไป คนหมู่บ้านชูพวกเรารู้จักทุกคน พวกท่านซื้อตั๋วเถอะครับ ชูซินเหยียนกระทืบเท้าอย่างโมโหพี่ชาย ท่านได้ยินไหม พวกเรากลับบ้านยังต้องซื้อตั๋ว ไร้สาระจริงๆ ชูหยวนยิ้มจางๆไม่เป็นไร เดี๋ยวมีคนพาพวกเราเข้าไป หนึ่งนาทีต่อมา ชูเทียนปัง ผู้ใหญ่บ้านและชูหูก็วิ่งมาถึงปากทางเข้าหมู่บ้านอย่างหอบเหนื่อย เจ้าหน้าที่เห็นพวกเขา ก็ตกใจรีบวิ่งเข้าไปหาผู้ใหญ่บ้านผู้นำตระกูล พี่หู พวกท่านมาด้วยตัวเองเลยหรือครับ ชูเทียนปังถลึงตาใส่พวกเขาทีหนึ่งออกไป พวกเจ้าพวกไม่มีตาจริงๆ เงินรางวัลเดือนนี้ของพวกเจ้าหมดแล้ว เจ้าหน้าที่ทำหน้างง ยังไม่ทันรู้ตัวว่าทำอะไรผิด ชูเทียนปังทั้งสามคนรีบเดินไปที่รถของชูหยวน ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ชูหยวน เจ้ามาทำไมไม่บอกล่วงหน้า พวกเราจะได้เตรียมต้อนรับเจ้ายังไงล่ะ